วันหนึ่งขณะที่เทลลี่กำลังทำกิจวัตรวนเวียนเกี่ยวกับลูกชายเหมือนอย่างทุกครั้ง เธอก็ได้พบว่าข้าวของของแซมได้หายไป รวมไปถึงม้วนวิดีโอที่เคยดูก็กลับว่างเปล่า แถมรูปถ่ายครอบครัวที่เคยมีแซมอยู่ในนั้น ก็ดันหายไปอย่างน่าประหลาดใจ ซึ่งเทลลี่ก็ได้คิดสงสัยกล่าวโทษจิมขึ้นมาทันที เพราะดูเหมือนตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาต้องการให้เธอ move on จากเรื่องของลูกชายมาโดยเสมอ และเมื่อจิมเลิกงานกลับมาบ้าน เทลลี่ก็เริ่มประสาทเสียอย่างสติแตก ก่อนที่จิมจะได้บอกว่าทุกอย่างเป็นแค่การปรุงแต่งของเทลลี่ จากอาการป่วยที่เธอเป็น เพราะจริง ๆ แล้วพวกเราไม่เคยมีลูกชาย และก็ไม่เคยมีข้าวของหรือวิดีโออะไรก็ตามที่เธอเข้าใจ ซึ่งเมื่อเทลลี่ได้ยินเช่นนั้น ความสับสนก็เริ่มก่อตัว เธอไม่เชื่อตัวเอง และเริ่มโวยวายหนักขึ้นถึงการมีอยู่ของแซมลูกชายวัยเก้าขวบ เพราะไม่มีทางที่เธอจะลืมความผูกพันนี้ได้แน่นอน จากนั้นจิมที่เห็นท่าไม่ดี จึงได้เรียกหมอบำบัดประจำตัวของภรรยามาเพื่อดูอาการ ซึ่งเทลลี่ก็พยายามอธิบายเรื่องรูปต่างๆ ให้หมอได้เข้าใจอีกครั้ง แต่